สิ่งที่ประกันสุขภาพไม่คุ้มครองนะคะ คปภ.กำหนดไว้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ข้อ แต่แขขอยกตัวอย่างเป็นเพียงบางข้อเท่านั้นที่เราเจอกันบ่อยค่ะ หนึ่ง ภาวะที่เป็นมาแต่กำเนิดหรือโรคทางพันธุกรรม ยกเว้นแต่กรมธรรม์นี้มีผลคุ้มครองมาไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี และปรากฏอาการหลังผู้เอาประกันอายุครบ สิบหก ปีบริบูรณ์ สอง โรคเอดส์ กามโรค หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ สาม การตั้งครรภ์ การแท้งบุตร ภาวะแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์ สี่ การฆ่าตัวตาย การพยายามฆ่าตัวตาย หรือการพยายามทำร้ายตัวเอง ห้า การบาดเจ็บอันเนื่องมาจากผู้เอาประกันไม่ได้สติ เช่น อยู่ภายใต้ฤทธิ์ของยาเสพติด หรือมีแอลกอฮอล์อยู่ในกระแสเลือดตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป หก การตรวจสุขภาพ การเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล โดยมีการร้องขอของผู้เอาประกัน โดยไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์ และก็ยังมีอีกหลายๆกรณีนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถทักทายมาปรึกษาแขได้เลยนะคะ